โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนการใช้ probe scan นะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะฮะที่ผมใช้อยู่คือยานเทนงูนะฮะซึ่งมันมีโบนัสสแกนค่อนข้างต่ำนะฮะ แต่ก็พอจะสแกนได้อยู่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่คุณควรจะมีนั่นก็คือ ไอเทมชิ้นนี้ครับผม ไอเทมที่ชื่อว่า Core Probe Launcher นะครับ ซึ่งเราจะใช้คู่กับ Sister Core Scanner Probe นะครับผม ซึ่งมันจะต่างกับ Core Scanner Probe ธรรมดามาดูกันนะครับว่า Core Scanner Probe เนี่ยมันมีอะไรโบนัสอะไรยังไงบ้าง อ่ะกดเข้าไปดูเลยครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป มันที่ Attribute นะครับผมนะBase Scan Range จะอยู่ที่ระยะสแกนเขาจะอยู่ที่ 0.25 Sensor Strength จะอยู่ที่ 40 point นะครับผม Maximum Deviation นะครับอยู่ที่ 0.125 Scan Range Increment Factor 2x นะครับผมให้จำ stat พวกนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเทียบกับ stat ของไอเจ้าไอ Sister Core Probe นะครับ ว่ามันเยอะกว่าหรือเปล่านะฮะ มาดูกันนะฮะ Base scan ระยะสแกน 0.25 เท่ากันนะครับ แต่ว่า Sensor Strength ความแรงในของการสแกนเนี่ยมันจะเยอะกว่าเป็น 44 นะฮะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่า scan strength ยิ่งเยอะ คุณยิ่งหา site ได้ไวนะครับผมนะฮะ โอเค ทีนี้วิธีการเริ่มใช้ทำยังไง ขั้นแรกเลยครับ เปิดหน้าต่าง probe scan ขึ้นมาก่อน หน้าต่าง probe scan นะฮะ วิธีการเปิดหน้าต่าง probe scanner นะครับผม จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะว่ากดอะไร โอเคครับ วิธีการเปิดหน้าต่าง probe นะ alternate V นะครับ เอ้ยไม่ใช่ alternate V <laughs> พูดผิดขออภัยนะฮะ alternate P นะครับ alternate P ก็จะขึ้นเป็นสแกนแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราก็เลือกเลยอยากสแกนอันไหน มันก็จะขึ้น site ขึ้นมา อะไรที่เป็น XX เนี่ยเราก็ ต้องสแกนนะฮะ เนี่ยมันจะมีบอกนะ ตอนนี้มันอัปเดตมาเยอะแล้ว อันนี้คือเขาต้องการ Signal Strength นะฮะ Strength สแกนขั้นต่ำนะครับ 25 เราจะรู้ได้ไงว่าเปอร์เซ็นต์สแกนเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ เอาเมาส์มาชี้เครื่องหมายบวกเลยครับ อันนี้เราก็มันก็จะบอกเลยนะครับว่า total value เราเนี่ยมี scan strength ทั้งหมด 75%นะครับผมนะฮะ 75%ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วต่อการสแกน แล้วก็กดคลิกขวาเลยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสแกนนะ เราจะสแกนเฉพาะอันนี้ใช่ไหม มันจะได้ไม่งงนะฮะ ก็กด ignore other result เลยครับปึ๊บ แล้วเราก็กด solar system map ขึ้นมา นี่นะครับ เห็นวงนี้ไหมเนี่ยวงสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอสแกนก่อนนะฮะ ไม่ใช่สแกนขยายก่อน วิธีการขยายนะฮะ ให้กด alternate ค้างนะฮะ ตำแหน่งมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราตำแหน่งให้คงตำแหน่งเดิมมันไว้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนตำแหน่งอื่นนะฮะ ให้เป็น pin point เอาไว้นะครับผม เราก็กด alternate ค้าง แล้วก็ใช้เมาส์ scroll เนี่ย กด scroll เนี่ย เอา scroll เมาส์เลื่อนขึ้นนะฮะ มันก็จะใหญ่ ขึ้นหรือลงตามขนาดนะฮะ ทีนี้เราก็ให้ใหญ่สักนิดนึง ให้ใหญ่เท่ากับวงแดงที่เราจะสแกนนะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆลากไปตรงกลาง พอให้มันครอบแต่ทีนี้เมื่อดูมุมข้างบนแล้ว เราอยากรู้มุมข้างๆมันตรงไหม double click ที่ว่างๆครับ มันก็จะเปลี่ยนมุมมองให้นะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็กด B กดตัว B เลยครับปุ๊บ หลอดตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า analyzing นะครับ ทีนี้เราก็รอ ให้มันสแกนนะฮะ สแกนเร็วสแกนช้าขึ้นอยู่กับ skill ของคุณด้วยนะครับ ทีนี้มันก็เห็นแล้วเป็นวงกลมๆนะ จากตอนแรกเป็นตัว X ขึ้นมาแล้ว 21% นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ มุมข้าง มุมบนตรงไหม เมื่อมุมบนมันตรงปุ๊บ ให้เราทำการ alternate กด alternate ค้างครับ ย่อให้วงมันเล็กลงนะครับ โดยการกด alternate แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ลงนะฮะ สักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดตัว B เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยครับ น้ำมูกมานะฮะ ล่าสุด ฤดูหนาวนะครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ เป็นภูมิแพ้นะฮะ ทีนี้มันก็ขึ้นชื่อมาแล้วเป็น Combat Size นะครับผม ทีนี้เราก็เลื่อนไปใหม่ เลื่อนไปปั๊บ มาดูกันตรงไหมพอมันตรงปุ๊บ ย่อลงเรื่อยๆเลยครับ ยิ่งคุณมีscan strength เยอะเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันยิ่งขึ้นไว แต่ยิ่งคุณมีความเร็วในการสแกนนะฮะ อันนี้ครับ ขึ้นอยู่กับ skill แล้วก็โมดูลยานะฮะ ตอนนี้สแกนสุดไวสุดของผมคือ 7.2 วินะฮะสำหรับยานเทนงูนะฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆครับผม อีกรอบหนึ่งเข้าได้แน่นอนครับ กดไปเลยครับ เล็กสุดนะฮะ เล็กไม่เล็กประมาณนี้นะฮะ แต่แนะนำนะครับ เวลาซื้อของสแกนให้ซื้อแค่ core probe 1ก็พอ แล้วก็ใช้เป็น Sister Core Scanner Probe นะฮะ ทีนี้เราได้ไซส์เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็เรียก probe กลับนะฮะ ปั๊บ กดตรงนี้ครับ probe มันจะเข้ามาอยู่ใน hangar เราอัตโนมัติ เสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปฟาร์มได้อย่างอิสระเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีเลเวลบอกอยู่เป็น Combat Size Level 1 นะครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสัก site หนึ่งแล้วกันนะฮะ เพื่อให้คลิปมันไม่น่าเบื่อนะครับผม
Leaving you when you don't want you.
Meanwhile.
Come now.
แล้วก็เวลาสแกนนะฮะ แนะนำนะครับผม ถ้าเราไปในพื้นที่แบบ ทุกพื้นที่ดีกว่า แนะนำว่าให้ไป warp ไปแถวแบบดวงดาวอะไรพวกนี้ครับผม หรือไม่ก็ ทำ safe spot ไว้นะครับ ส่วนใครที่ยังทำ safe spot ไม่เป็นนะครับผมสามารถดูได้ใน channel นะครับผมนะฮะ คิดว่าน่าจะมีลงเอาไว้แล้วนะครับผมนะฮะ ให้ไปอยู่ในจุด safe spot นะครับผม แล้วก็ปล่อย probe ออกมาปั๊บ แล้วก็หายตัวนะครับ แล้วก็ค่อยทำการสแกน แล้วเดี๋ยวยังไง เผื่อไม่เข้าใจเดี๋ยวผมลองทำให้ดูท้ายคลิปสักรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเจอยานใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ยิงออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม
Let's go.
Before you were born!
Come now.
You win.
เอาล่ะโอเคครับผมเราเคลียร์ site เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนทำ safe spot เลยแล้วกันอัดรวมเลยในคลิปเดียวนะฮะ ขั้นแรกนะครับให้เรา warp ไปที่ไหนก็ได้นะฮะ warp ไปที่ไหนก็ได้อย่างเช่นตอนนี้ผมจะ warp ไปที่ดวงดาวนี้นะฮะ แต่ก่อน warp ไปให้กด Alternate E ขึ้นมาก่อนครับ กด Add Location พิมพ์ไปเลยครับว่า save นะฮะ ในส่วนนี้ก็เลือกโฟลเดอร์นะครับของผมมีหลายโฟลเดอร์นะฮะของผมจะ save ไปที่ Danger ทีนี้เราเลือกที่ได้แล้วปั๊บ กด warp ไปก่อน warp ศูนย์เลยนะฮะ แต่กรณีของผมเนี่ยมันเป็นยานที่ฟิตแบบ covert ops นะฮะมันสามารถหายตัวตอน warp ได้นะครับผม ทีนี้ผมก็จะกด นี้ก่อนเดี๋ยวมาดีกว่า พอเนี่ยสังเกต distance นะฮะมันใกล้ถึงแล้วใช่ไหมให้เราทำการเลือกระยะที่พอใจก่อนแล้วกด submit เลยครับปุ๊บ ทีนี้จุด safe spot เรามันก็จะอยู่ระหว่างทาง warp นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำจุด warp หรือ warp ไปยังจุดที่มันมีให้ศัตรูก็จะไม่สามารถมาหาเราได้ยกเว้นเขาจะใช้ probe scan นะฮะซึ่ง probe scan จะมี2ชนิดนั่นคือ probe scan ที่เอาไว้สแกนหา site กับ Combat Probe ที่เอาไว้สแกนหายาน หรือ เอาไว้สแกนหาพวก item ต่างๆที่คนทำ drop ทิ้งไว้นะฮะพอเรา save เสร็จปุ๊บนะเราก็กด warp ไปเลยไปที่ safe นะฮะ วิธีการสแกนแบบปลอดภัยโล่งใจนะฮะทำแบบนี้นะฮะให้ทำจุด save ก่อนทำจุด save เสร็จ ปุ๊บ warp มายังจุด save พอ warp มาแล้วทำยังไง warp มาเสร็จแล้วปุ๊บให้คุณทำการ ยิง probe ออกไปเลยครับปั๊บเสร็จแล้วกดหายตัวครับ แน่นอนครับว่าการที่คุณหายตัวเนี่ยคุณยังสามารถสแกนได้อยู่นะกรณีผมจะสแกน site นี้แล้วกัน ปั๊บ แล้วก็กดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเลย Solar System Map นะฮะ ขยายทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนต้นคลิปเลยฮะทำปึ๊บปึ๊บสแกนกด B เห็นไหมสังเกตไหมว่ามันสแกนได้อยู่นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สรุปนะครับผมวิธีการสแกนนั้นสแกนไม่ยากครับผม แต่ทำไงก็ได้ให้ช่วงที่คุณกำลังสแกนนั้นปลอดภัยที่สุด 1 เลย warp ไปยังสถานที่ที่ไหนก็ได้ที่คุณสามารถ warp ได้ 2 ทำจุด safe spot 3 พกหายตัวไว้เสมอนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะฮะ แล้วสังเกตนะครับเมื่อกี้ผมเก็บ probe นะตอนผมหายตัวอยู่ก็ยังเก็บ probe ได้นะครับผมนะฮะ probe ยังเข้ามาอยู่ในยานผมอยู่นะฮะ8อัน อยู่ใน ช่องกระสุนอีก8อันก็จะมีเท่านี้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมยังไงใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม